รู้จักกันมาสักพักหนึ่งเพิ่งรู้อายุ 43 ลูกสองแล้วทำไมดูแลตัวเองยังดีอยู่เลย
ไม่หรอกจริงๆแล้วก็เรื่องที่จะมาคุยวันนี้เลยแหละพี่ตุ๊กนี่คือไลฟ์สไตล์คือแบบ outdoor ตลอด ไปทำนาทั้งแบบลูกก็แบบอยู่ข้างนอกแดดตลอด เกิดปัญหาผิวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำหน้าแห้งกร้าน ริ้วรอยตีนกา ร่องน้ำหมาก สีผิวเนี่ยมันจะเหมือนแบบหน้าผากเข้มกว่าแก้ม มันก็จะดูแบบหมองคล้ำอะแต่เอาเป็นว่าคือวันนี้ก็ถือว่าโชคดีสำหรับการที่ได้เจอ ALESE
ค่ะ
นะคะเป็นครีมน้ำมันม้าแบบ all in one นำเข้าจากเกาหลีทั้งกระปุกทั้งกล่องแบบนี้นะคะ ที่พัฒนาเพื่อผิวคนไทยโดยเฉพาะ เป็นได้ทั้ง day cream night cream และอ่อนโยนจนเป็น eye cream ได้ด้วย แล้วก็จะแบบเป็นเหมือน sleeping mask ตื่นมาหน้าฟูนุ่มเลยคือชอบมากนี่มีสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยมากกว่า
อ๋อ ก็เลย
22 ชนิด แต่ว่าที่เมื่อกี้น้องแพงกี้บอกคือนี่จะมีอันดับแรกคือน้ำมันม้า
ค่ะ
และนี่ที่ยืดคือเมือกหอยทาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กิก้าไว้
ค่ะ
อันนี้เป็น 3 ตัวเด็ดในนั้นที่พี่ตุ๊กชอบมากๆเครือครีมเนี่ยนะคะ เข้มข้นแต่ไม่เหนียวและไม่มันจะดูเป็นอิ่มฟูมากกว่า แล้วเขาก็ซึมซาบไวเขาช่วยบำรุงผิวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ให้แลดูเนียนนุ่มชุ่มชื้น แล้วริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จะแลดูตื้นขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผิวเนี่ยโดยรวมก็จะดูแลดูเรียบเนียน แล้วดูอิ่มฟู
ค่ะ
แล้วก็ดูแบบมันดูสดชื่นขึ้น
ค่ะ
มันดูไม่เหนื่อย เขาไม่มีสารอันตรายเลยนะคะ ไม่มีปรอท ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีพาราเบน ไม่มีไฮโดรควิโนนถามจะบอกว่ากันแดดของเราเลิศมาก
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนใช้นะคะ เพราะว่าเป็นกันแดดเดียวที่ทั้งบำรุงแล้วก็ปกป้อง
โอ้ดีจัง
มี SPF 50 บวกนะคะ PA อีก 4 บวก คือกันได้ทั้ง UVA UVB นะคะ แสงสปอตไลท์นะคะ แสงสีฟ้า ฝุ่นมลภาวะนะคะ มลภาวะเป็น PM 2.5 ด้วย เชื่อเถอะค่ะ ตุ๊กลองมาให้แล้ว